สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ คิดฮอดคิดถึงกันบ่น้อ ปุ่มก็เพิ่งจะหายค่ะ แต่ก็ยังหายบ่ ยังอาการก็ยังบ่ดีขึ้น แต่ว่าบ่ค่อยมีไข้ค่ะพี่น้อง หายไปหกมื้อเนาะ ห้ามื้อหกมื้อค่ะ หกมื้อ ก็ได้มาย่างเลาะสวนค่ะพี่น้องค่ะ สี่ห้ามื้อคืนหลังนั้นลุกบ่ขึ้นเลยค่ะ ไข้เจ็บคิง เป็นหวัด เป็นโควิด พี่น้องเอ้ย บ่ตายจั่งว่ายัง ตายซื่อๆ นี่ล่ะ ขอบของการเฮ็ดสวนค่ะ ตากฝนมื้อนั้นล่ะ มื้อวัน วันจันทร์นะ ผมปรุงดิน คลิปที่ผมปรุงดินไว้ถ้าปลูกบักพริกน่ะ ผมก็ยังบ่ตัด ยังบ่ลงเลย เพิ่งแต่ฟื้นค่ะพี่น้อง เพิ่งแต่ย่างออกจากที่นอนมาได้ ก็เลย พอดีไข้มันลดค่ะ ผมก็เลยอยากเข้าสวนนี่ พืชผักหลายๆนี่ก็แม่นตอนผมปลูก ผมแยกปลูกไว้ตอนก่อนผมจะเป็นไข้ มื้อฝนตกรินนั่นล่ะ นี่ผักอีตู่ ต้นกล้าแมงลักค่ะ มุมๆทางพู้นก็บักเขือเทศ เป็นบักเขือเทศใหญ่ที่เขาเอาใส่ยำกันนะคะ ที่นี่ผมปลูกบักเขือเทศหว่านด้วยเมล็ดเอง งอกมาหลายหลายผมเสียดาย ผมก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่งไว้ทางข้างๆ ก็ใหญ่มาอีหลี ใหญ่มาอีหลี ให้แฟนรดน้ำให้ ก็มาบอกข่าวเนาะค่ะ เดี๋ยวสิว่าบุ๋มหายไปเนาะ คิดฮอดคิดถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อ หายดีพู้นล่ะค่ะ บุ๋มจั่งสิได้แวะเวียนไปให้กำลังใจ คิดฮอดคิดถึงทุกคน พากันดูแลรักษาสุขภาพดีๆเด้อค่ะ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง อยู่นี่ก็ <coughs> ขออภัย <laughs> หลายๆเด้อ ว่าสิบ่เฮ็ดคลิปก็จั่งใดเนาะ คิดฮอดแหมค่ะพี่น้อง ก็พามาย่างเลาะสวนเบิ่ง เดี๋ยวสิหายไปกันหายไปหายยาวเลยเด้บุ๋ม คิดฮอดเหลือโตนฮอดต้นกล้าพู้นล่ะค่ะ ต้นกล้าพริกมันได้เวลา ได้เวลาปลูกแล้ว ได้เวลาปลูกจนเขาแตกแขนงอิหยังขึ้นมาล่ะ ภาวนาให้บุ๋มหายไวๆแหน่ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ให้อาการดีขึ้น ผมจะได้ปลูกบักพริก ให้ไข้มันลดค่ะ ผมพยายามย่างเช็ดตัวแล้วก็ย่างเข้าสวน เอาผ้าคลุมหัวไว้ค่ะ พยายามบ่ค่อยให้โดนแดดโดนลม สิอยู่แต่ในห้องมันก็มันจมเนาะ คำว่าจมนี่ยิ่ง ยิ่งเรานอนเท่าใดนี่มันยิ่งบ่ ร่างกายมันยิ่งบ่ อั่น เขาเอิ้นแบบใดน้องก็บ่รู้ มันยิ่งจะเมื่อยไปหน้านั่นแหมค่ะ ก็เลยต้องย่างออกกำลังกายอ้อมไปอ้อมมา แต่ก็เมื่อย เมื่อยง่าย หันใจบ่ทั่วท้อง แล้วก็บ่กินข้าว ข้าวบ่หิว น้ำก็สิกินแต่น้ำส้มค่ะพี่น้อง ละปากบ่ได้รสชาติหยังเลย ผู้ใดเคยเป็น ยิ่งเป็นไข้ร่วมด้วยนี่แฮ่งตกใจ บุ๋มนี่ลุกบ่ได้เลย เซโต กินยา เมื่อย มีแต่นอน มื้อนี้บุ๋มก็มาส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะเด้อ บุ๋มมาทักทายหายคิดฮอด คิดฮอดค่ะ บ่ได้เข้าไปชมคลิปปลูกผักพี่ป้าน้าอา จั่งใดก็คิดฮอดคิดถึงกันทุกคนนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ หายดีให้หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะ ผมจั่งสิแวะ แล้วก็ผมก็สิได้ตัดคลิปที่ผมปรุงดินใส่ในกระถาง ไว้ปลูกบักพริกเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิได้มาเฮ็ดคลิปปลูกบักพริกกัน แลงอากาศดีพู้นละ ให้อาการดีขึ้นจักหน่อยก่อน คลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เสียงอาจจะเบาแหน่ บ่มีเสียงเลยค่ะ เสียงหาย เสียงหายเลย คอบ่เจ็บ แต่ว่ามีไอ มีเสมหะ น้ำมูก น้ำมูกมีมื้อวานนี่ มีมื้อเดียว นอกนั้นก็จางจางหาย มีมื้อเดียว มื้อสองมื้อน้ำมูก หลังจากนั้นก็มีเสมหะ มีไอ ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ